เรื่องหนึ่งนะครับขำมากฮามากวันนี้ครับก็คือไปเจอเพื่อนมึงส่งรูปมาให้ แล้วมันก็ถามว่า กาใคร เราก็งงดีครับผมเอองงคือตีความไม่ได้ เราก็ตีความเท่าความรู้ความสามารถที่เรามีหรือพื้นฐานที่เรามาเออเราเห็นกาแล้วแล้วก็เราก็นึกเอ๊ะมันเป็นกาอลูมิเนียมนะทำไมมันดำจังวะกา กาทำไมมันเฮ้ยกาถ้าโดนน้ำร้อนมันก็จะละลายนะใช่ปะถ้าโดนความร้อนเออถ้ามันมีน้ำมันก็ไม่ร้อน มันร้อนแต่มันไม่สามารถละลายได้ แต่ก็เออกาถ้าเราตั้ง แก๊สนานๆเนี่ย มันคงละลายนะมันรั่วหรือแห้งจนกระทั่งน้ำรั่วเอ๊ะเป็นกาต่างประเทศมันก็จะมีเสียงเวลาน้ำเดือดมันยัง วีดเนาะ อีกสักพักหนึ่งมันก็ส่งขึ้นมา เราก็ยังไม่รู้หรอกเขาไปอ่านในไลน์อีกรอบหนึ่งส่งรูป อ่ะ แล้วมันก็ถือกาแล้วบอกว่าได้กาแล้วกลับบ้านได้ อ๋อเลยเก็ตว่าอ๋อ ไปกามานั่นเองเนาะแล้วก็ขำขำยิ้มในใจเนาะแค่นี้แหละมาเล่าให้ฟัง